ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำ เหยื่อตีกระสูบราคาถูก ถูกมาก แบบนึงนะผมแกะก่อน ผมได้มาตัวละสิบหกบาทนะครับนี่ แบบนี้เลย ขนาดเดียวมันประมาณ สี่จุดห้า เซนนะครับ มันเป็นเหยื่อสำหรับสาย ยู แอล ครับ คันเล็กๆ สายเล็กๆ เอาไปตีปลากระสูบครับ มามาลองชั่งกันดูว่า น้ำหนักมันกี่กรัม ประมาณ สี่ กรัมนะครับ น้ำหนัก นะลองไปเทสกันดูเลย
นี่ครับ เหยื่อที่รีวิวไปจะเอามาเทสวันนี้ ว่าจะได้ปลาไหมไปดูเลยครับ ต้องโดนเหรอวะตรงเนี้ย กัดให้น้อย อุ้ย นี่ไง กำลังจะเก็บเหยื่อพอดีเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวปลดให้เดี๋ยวปลดให้ใจเย็น โอ้โห ครับกำลังเก็บเหยื่อ อืม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้แหละครับ มันตามหายากจริงๆครับ ได้ตัวเดียวก็ ถือว่าดีแล้วครับหมายนี้ เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาซ้ำใหม่นะครับ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ